แดดตอนช่วงที่มันไม่มี UVB ที่มาช่วยสังเคราะห์ตัววิตามินดีก็จริง แต่มันมีรังสีอื่นที่เข้มข้นกว่านั้น เขาเรียกว่ารังสีอินฟราเรดครับ รังสีอินฟราเรดจะเยอะมากเลยตอนช่วงแดดอ่อน ตอนที่กำลังขึ้นกับตอนที่กำลังตก ช่วงนี้เยอะแบบเข้มข้นสูง มันเป็นแสงที่ไม่ให้ความร้อนแบบไม่เราจะสัมผัสความร้อนไม่ได้ มันไม่เหมือนร้อน ไม่เหมือนแรง ไม่เหมือนความซ่าเหมือนแดด hot wave นะ แต่ความสามารถในการทะลุทะลวงอย่าว่าแค่ 1.6 มิลของ UVB นะ UVB ลงได้แค่ 1.6 มิลใช่ไหม แต่ไอช่วงแสงอ่อนเนี่ย ทะลุร่างกายไปเลย ร่างกายคุณหนาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทะลุออกไปได้เลย แสดงว่าทะลวงสุดอะ ตั้งแต่ชั้นผิวหนัง ลงไปจนถึงชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ลงไปจนถึงชั้นกล้ามเนื้อ ลงไปจนถึงชั้นอวัยวะ ลงลึกลงไปจนถึงไขกระดูก แดดที่อ่อนกลับกลายเป็นแดดที่ทะลวงหนักที่สุด เข้าจนถึงแก่นแกนสุดท้ายของชีวิตเราถึงไขกระดูกเลยนะ ทีนี้อ่ะพอมันเข้าไปแล้วมันทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้ไปสังเคราะห์วิตามินดีเนี่ยเพราะวิตามินดีเขาสังเคราะห์แค่ชั้นขี้ไคลชั้นหนังกำพร้าเท่านั้นเอง แสดงว่ามันต้องเข้าไปทำอย่างอื่นภายใน ถ้ามันจะมีประโยชน์ใช่ไหมแล้วมันก็มีจริง ๆ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจน คืออย่างนี้ อันนี้คือลงลึกระดับชีววิทยาโมเลกุลเซลล์เลยนะ คือเซลล์ในร่างกายเราอ่ะ มันจะมีอวัยวะสำคัญในเซลล์ ชื่อว่าไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียนี่เกี่ยวข้องกับกระบวนการของเซลล์ทั้งหมดเลย คือทำให้เซลล์แข็งแรง ทำให้กลุ่มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ทำให้เซลล์กระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ ทำให้เซลล์กระตุ้นการเปิดยีน ทำให้เซลล์กระตุ้นการ recover ตัวเอง อย่างเช่น autophagy mitophagy กระบวนการรื้อซ่อมรื้อถอนระดับ DNA ระดับเซลล์ระดับลึกอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันจึงเป็นตัวที่เข้าไปกระตุ้นแบบแก่นลึกข้างในเลยนะ มันจึงมีข้อดีตรงนี้นะครับนะ ทีนี้อ่ะมันเอ๊ะแล้วมันเข้าไปแล้วร่างกายเราใช้แสงยังไง ไปไปมามานะครับ ความเข้าใจแบบหยาบๆสมัยก่อนเขาบอกว่ามนุษย์อ่ะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เขาว่างั้นนะมนุษย์ไม่สังเคราะห์แสงได้เพราะมนุษย์ไม่มีคลอโรฟิลล์มนุษย์ไม่สามารถที่จะเหมือนสาหร่ายหรือเหมือนพืช ที่สามารถรับแสงโดยตรงแล้วเอาแสงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ มนุษย์ไม่มีความสามารถนั้น แต่ วิทยาศาสตร์ใหม่เนี่ย เขาพิสูจน์แล้วนะครับว่ามนุษย์มีความสามารถในการสังเคราะห์แสงให้เป็นพลังงานได้แล้ว แต่ ไม่ใช่ว่าได้ 100% แต่ได้แล้วไอ้ส่วนที่ได้อะมันมีผลในการเปลี่ยนร่างกายอย่างมาก นะฮะจริงอยู่ว่าการสังเคราะห์พลังงานเราได้จากคาร์โบไฮเดรตได้จากไขมันได้จากโปรตีนอะไรที่เรากินใช่ไหมหยาบๆใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้คือแค่มวลรวมที่ร่างกายใช้แต่พลังงานที่ร่างกายสังเคราะห์จากแสงเนี่ยเอาไปใช้ในพลังงานไปใช้ในรูปแบบการฟื้นฟูการทำงานระดับลึกไม่ใช่ทำงานแบบพื้นฐานแค่ให้พลังงานนะพื้นฐานเกินไปอันนี้เข้าไปเป็นพลังงานในการซ่อมยีนซ่อมแซมร่างกายอย่างระดับสูงระดับโมเลกุลเลยไมโตคอนเดรียในร่างกายเราเนี่ยมันเป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน แล้วเวลามันจะสร้างพลังงานมันก็จะเอาแป้งมาเอา น้ำตาลเอาน้ำตาลแป้งใหญ่เราเข้ามาได้เอากลูโคสเข้ามา เอากรดไขมันอิสระเข้ามาแล้วก็มาเผาผลาญเปลี่ยนเป็นพลังงานใช่ไหมเวลาที่เปลี่ยนพลังงานเป็นหน้าที่ของไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียมันมีโปรตีนอยู่5แท่ง ที่ใช้ในการส่งถ่ายหมุนอิเล็กตรอนในการสร้างเป็นพลังงาน ATP ออกมา ทีนี้ไอ้ไมโตคอนเดรีย5แท่งเนี่ยไปเจอความลับว่าแท่งที่4นะครับคือ complex ที่4เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไซโตโครม C ออกซิเดสออกมาได้ ทีนี้ไอไซโตโครม C ออกซิเดสเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ของมันตามปกติเผาแป้งเผาน้ำตาลเผาไอไขมันตามปกติ แต่พอเวลาที่แสงไอตัว เขาเรียกอินฟราเรดเนี่ยนะฮะหรือว่า near infrared เนี่ยอินฟราเรดใกล้เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยปุ๊บ มันจะดูดซับเลยเอนไซม์ตัวนี้สามารถดูดซับแสงตัวนี้และเอาเข้าปฏิกิริยาสังเคราะห์พลังงานได้ นะครับทีนี้เวลาที่เข้ามาปุ๊บมันจะสังเคราะห์ ATP ขึ้นมาในรูปแบบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าปกติที่เราใช้แค่น้ำตาลแค่ไขมันเป็นพลังงานปกติ มันจะสูงแล้ว ROS จะลดต่ำมาก ซึ่งกระบวนการนี้พอเกิดขึ้นในเซลล์เนี่ยจะทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองอย่างรวดเร็วเป็นพลังงานพิเศษที่ซ่อมแซมทุกโรคในร่างกายความเสื่อมทุกประเภทการอักเสบทุกประเภท จะได้รับการบำบัด อย่างรวดเร็ว ทีนี้เนี่ยมันถูกพิสูจน์ชัดเจนเลย มันมีงานวิจัยที่ใหม่ที่สุดในโลกตอนนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับ ก็คือเป็นงานวิจัยวารสาร Nature Scientific Report จากสถาบัน University College นะครับลอนดอน งานวิจัยนี้ตีพิมพ์ออกมากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย 2025 นี้ล่าสุดเลยนะ เขาทดสอบโดยการใช้แสงเทียมด้วยนะ ยังไม่ได้ใช้แสงแท้เลยนะ ใช้แสงเทียมคือใช้แสงอินฟราเรด ที่เป็น ลักษณะรังสีอินฟราเรดอยู่ในคลื่นช่วง 830 ถึง 860 นาโนเมตร ฉายไปที่หน้าอก และใส่เสื้อผ้าด้วย คือไม่ต้องถอดเสื้อนะ ใส่เสื้อผ้าแล้วฉายไปเฉพาะ control ไว้ที่หน้าอกอย่างเดียว 15 นาที ปิดดวงตานะครับ ไม่ให้ดวงตาโดนนะฮะ ใส่แว่นดำกันไว้เลย แล้วก็ฉายแค่ area แค่นี้ 15 นาที แล้วทำการตรวจระดับพลังงานชีวภาพชีวโมเลกุล รู้ไหมครับว่ามันเกิดกระบวนการฟื้นฟูไปจนถึงเซลล์ในดวงตา นี่คือการตอบสนองนะครับ หมายความว่า เราเวลาโดนแสงแดดอ่อนตรงเนี้ย คุณไม่ต้องสนว่าส่วนไหนของคุณป่วยไม่ป่วย ส่วนไหนป่วยไม่ป่วยจะได้รับการดูแลหมดทั้งร่างกาย คือมันไปทั้งดวงตา เขาทดสอบทั้งในมนุษย์จริงและในสัตว์ทดลอง พบว่ามันเกิดการเยียวยา โดยเฉพาะทำไมเขาเน้นไปที่ดวงตา เพราะดวงตาเนี่ยเป็นจุดที่เสื่อม เสื่อมแล้วเสื่อมเลยด้วยนะฮะ เพราะว่ามันดวงตาเป็นเซลล์ที่เมตาบอลิซึมสูงมาก รับงานออกต่อจากสมอง แล้วคนในยุคปัจจุบันใช้ดวงตาเยอะกว่าคนปกติ เกินกว่า 50 เท่าของโลกยุคเก่า เอาแค่แสงสีฟ้าที่เราได้รับเนี่ยจากหน้าจอจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมหาศาลมาก คนสมัยนี้จะดวงตาเสื่อมเร็วมาก เขาถือว่าดวงตาสำคัญ เขาเลยวิจัยงานวิจัยชิ้นนี้แล้วเจาะเข้าไปที่เรื่องดวงตาโดยตรง แต่จริงๆมันมีผลทั้งหมดต่อร่างกายนะ ทุกระบบทั้งเบาหวานทั้งมะเร็งทั้งอะไรทุกอย่าง อันนี้เขาเน้นไปที่ดวงตา มันเกิดกระบวนการฟื้นฟู อย่างอัศจรรย์ นะฮะ กระบวนการที่ถูกกระตุ้นให้เพิ่มมากขึ้นก็คือ autophagy mitophagy ในดวงตา ซึ่งไอ้สองกระบวนการนี้สำคัญมากในการ reset ดวงตาใหม่ คือมันจะเหมือนกับเปลี่ยนเซลล์ใหม่นะครับ ให้เซลล์กลับมามีประสิทธิภาพ มันจึงเป็นแสงแดดที่ฮือฮามากนะครับ แสงที่สุดยอดมาก และแสงนี้เขาจำลองจากแสงแดดธรรมชาติ และแสงแดดธรรมชาติมีประสิทธิภาพกว่าแสงแดดในงานวิจัยนี้เพราะอะไร เพราะแสงแดดในงานวิจัยนี้อยู่ในช่วง range แค่ 830 ถึง 600ถึง 860 แต่ในช่วงแดดอ่อนในธรรมชาติอยู่ที่ 700 ถึง 1,000 นาโนเมตร มันครอบคลุมมากกว่า นะฮะ มันครอบคลุมมากกว่า แล้วฟรีด้วย ไอ้การทดสอบนี้เป็นต้นทุนที่แพงมากนะฮะ การไป control แสงสังเคราะห์ตัวนี้ออกมาเนี่ย แล้วทำสปาแสงสังเคราะห์มีต้นทุนที่สูง